แล้วไปข้ามไปฝั่งนู้นก่อนข้ามไปก่อนครับ ทำแรงกันพี่ ไปเลย เชือกท้ายเกี่ยวเชือกท้ายเขาหน่อยเกี่ยว ดีท้ายอ่ะ เข้าไปเครื่องไว้ เราไว้เลยเราไป
ตัวครับ
เร็วดึงเดินมา เดินมาเนี่ยเอาเดิน มาเดินมาเนี่ยเดินมา เดินมานี่เลยเดิน เดินมาไป
สองหลังคาเขียว
ห้ามโดนห้ามโดน
ตรงหัวเข่าเลยเหรอ
ไปโรงพยาบาลเลยไหม
ไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ไปโรงพยาบาลก็ได้
ไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวเมื่อวานพี่
จำเป็นไม่ได้พี่
ใช้ขาตะตอง
เลย เฮ้ยระวังระวังสังกะสีนะแล้วก็ค่อยๆเดินมานี่ ยายจับคอผมจับคอได้สองมือ จับคอไว้นะ
ปล่อยเลยครับพี่
โอเคแล้วข้างล่างรับนะครับ ยายค่อยปล่อยมือยายปล่อยมือ
โอเคนะครับ
ตามไปแล้วครับตามไปแล้วครับผม
ครับผมโอเคครับผม ยายข้างหลังนั่งหลัง ยายเดี๋ยวนั่งหลังหมวกยายหมวกยาย
ยายเป็นโรคหัวใจป่ะยาย
ยายมีโรคประจำตัวมีโรคประจำตัว
หลังชน
ยายอยู่คนเดียว
คนเดียวลูกหลานคนเดียว ลุงลง เมื่อกันตัวเห็นมึงเน
ตรงนี้อย่าชิดขวามากเด้อมีของอะไรไม่รู้แตกเต็มเลย
โลกับล่างแท้แถมได้ล่าง4 วันเนาะ
มีอะไรขวางเต็มเลยนะครับขวามือ
ขาดยา3 วันเนาะ
ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย ขยับเรือเข้ามาหน่อยครับช่วยขยับเรือหน่อยครับ เดี๋ยวขยับหนึ่งสองหนึ่งโอเคเดี๋ยวหนึ่งสอง นะครับค่อยๆเดี๋ยวให้ฝั่งนู้นไปก่อน หัวหย่อนมาหัวหย่อนมาหัวหย่อนหัวหย่อน หัวหย่อนมา
ดีใจกับลูกกับหลานเป็นตำรวจทหารนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่มารับยายเข้าน้ำพ้นจากน้ำนะจ้าจ้าจ้าขอบคุณเยอะๆทุกคนนะ ให้อยู่ดีมีสุขนะ จ้าจ้าเอาข้าวเอาน้ำมาให้ยายเขากิน
ค่ะ
จ้าจ้า